อ้าวเริ่มแล้วเหรอ โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Teacher ดุกดิกอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาอะไรนั้นไม่ต้องบอกเพราะว่าได้เจอ Teacher ดุกดิกทีไรนี้เรียนวิชานี้ทุกทีเลย วิชาอะไรเอ่ย ใครทราบบ้าง วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนสถานที่สอนนะคะ มาอยู่ที่ private beach ของ Teacher ดุกดิกนั่นเองนะคะ ที่นี่เงียบสงบมากเลยนะคะ เหมาะกับการนอนอาบแดดนะคะ โอเค อ่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ มีคำถามสนุกๆมาให้นักเรียนทายกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทายกันเลยนะคะ งูจงอางเป็นงูที่มี เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของงูจงอางก่อนนะคะ ตอนนี้มันกำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่นะคะ มีหัวมีหางค่ะ ตอบมีหัวมีหาง ไม่ใช่ค่ะ It's not my point เอาใหม่ เดี๋ยวจะใบให้นะคะ มีอะไรเอ่ย เวลามันชก แล้วมันก็เอาเขี้ยวของมันฝังไปในเนื้อของเรา แล้วก็จะทำให้เราเกิดอาการเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อน แล้วก็ทำให้เออเราอาจจะตายได้นะคะ แสดงว่างูจงอางเป็นสัตว์ที่มีอะไรเอ่ย มีพิษนั่นเองค่ะ โอเค ข่าวถัดไป คิดคำตอบได้กันไหมเอ่ย มะลิชอบทาน ทานอะไรเอ่ย เป็นลูกสีแดงๆ ใส่ไปในส้มตำ แล้วก็ใส่ไปในต้มยำ แล้วก็อาหารหลากหลายประเภท บางคนทานเล่นเป็นผลไม้กันเลยทีเดียวนะคะ เด็กๆก็มาทำเองด้วย อ่ะ ทานอะไรเอ่ย มะเขือเทศค่ะ จองครับผม next ปริศนามีอยู่ว่า ตัดโคนก็ไม่ตาย ตัดปลายก็ไม่เน่า อยู่สูงนะเจ้า ทุกคนก็มี ทุกคนก็มี แล้วอยู่สูงด้วย นักเรียนคิดว่าอะไรคะ หัว ศีรษะเราเหรอคะ ไม่ค่ะ นักเรียนค่ะ นี่ตัดไม่ได้ค่ะ ตัดแล้วตายเลยทันทีนะคะ ตัดไม่ได้ เอาใหม่ ที่สูงที่สุด ที่สูงที่สุด ตอบยังไม่ได้อีก โอเค เดี๋ยวใบ้ให้จ้ะ อะไรเอ่ย ใช่ค่ะ ผมของเรานั่นเองนะคะ Teacher ดุกดิกครับ ถอดแว่นหน่อยได้ไหมคะ ผมมอง teacher ไม่เห็นเลย ได้ค่ะ เดี๋ยวจะถอดแว่นให้นะคะ โอเคนะ โอเค ภาพต่อไป จีน่าและเพื่อนๆช่วยกันเก็บรูปภาพในมือของเด็กคนนั้นๆ มีอะไรอยู่ในมือคะ ถุงขยะ ไม่ใช่ถุงค่ะ แต่น่าจะเป็นขยะแล้วขยะคืออะไร คิดสิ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  นี่คิวสั่งก็มาค่ะ เก็บเศษกระดาษนั่นเองนะคะตอบไม่ถูกสักข้อเลยครับพี่เจตุกติ๊กไม่เป็นไรจ้ะข้อถัดไปก็ได้ค่ะ ปูจ๋าไปทำงาน ปูจ๋านี่เป็นคนนะคะลูก ไปทำงานนั่งอะไรไปทำงาน อะไรนั่งไปได้บ้าง เกวียน สมัยนี้ไม่น่าใช้เกวียนแล้วเนาะใช่ไหมลูกมันเป็นในอดีต จักรยาน จักรยานไม่ได้นั่งนะคะ น่าจะปั่นเอง มอเตอร์ไซค์มีเหตุผล รถไฟ ก็มีเหตุผลเครื่องบิน อืมนั่งเครื่องบินไปทำงานเลยเหรอใบให้ดีกว่าจ้านั่งอะไรคะ รถตุ๊กตุ๊กไม่ใช่จ้ะนี่ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กนี่คือรถประจำทาง หรือที่เรียกว่า รถเมล์นั่นเองนะคะ next จากปริศนาคำทายเมื่อกี้นี้ ใครสังเกตบ้างว่าคำตอบแล้วกันอืม sorry sorry เอาใหม่ ใครสังเกตบ้างว่า แต่ละคำตอบนั้น มีตัวสีแดงๆอยู่ใช่หรือเปล่าผมไม่ได้สังเกตเลยค่ะ ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยครับ ไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ เอาใหม่ สังเกตได้เลยจ้ะ พิษใช่ไหมงูมีพิษใช่ไหมคะ ต่อไปมะเขือเทศ ผม รถเมล์เศษกระดาษนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าที่จะทำตัวสีแดงไว้ที่ตัวสะกดแล้วก็พยัญชนะต้นนะคะใส่ไว้ทำไมอะคะ เราไปดูกันค่ะ ว่าใส่ไว้ทำไม นักเรียนออกเสียงตามที่เชอดุกติ๊กนะคะสอสอผอหอสอสออ่าเสียงของพยัญชนะแต่ละตัวเป็นยังไงเอ่ย เสียงมันเป็นยังไง สูง กลาง ต่ำ เสียงเป็นยังไงคะได้แล้วค่ะ เสียงทั้งหมดเป็นเสียงสูงหมดเลยนะคะ ฉะนั้นพยัญชนะที่เธอทำที่เชอทำตัวสีแดงๆไว้เป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรสูงนะคะอ่ะที่เชอมีคำเพิ่มมาให้ด้วยค่ะคำว่าอากาศ พัสดุ รัฐบาล รถเพชร โอกาส ไข่อ่าทั้งพยัญชนะต้น และก็ตัวสะกดที่ที่เจ้าทำตัวสีแดงไว้นะคะสอสอถอสอสอถอทุกพยัญชนะเป็นอักษรสูงหมดเลย ฉะนั้นนักเรียนน่าจะทราบเลยใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะต้องมาเรียนเกี่ยวกับอักษรอะไร ใช่ค่ะ เกี่ยวกับอักษรสูงแน่นอนเลย นักเรียนสังเกตสองคำนี้นะคะคำว่าอากาศกับโอกาสคำว่าโอกาสกับอากาศ sorry ค่ะคำว่ากาศสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันเลย แต่นักเรียนชอบใช้ตัวสะกดผิดนะคะ เนื่องจากเสียงมันคล้ายกันใช่ไหมคะ มันเป็นคำพ้องเสียงเนาะ อากาศจะใช้สอสลาเป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนโอกาสจะใช้สอเสือเป็นตัวสะกดนะคะ จดจำหมายแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ฉะนั้นเมื่อนักเรียนทราบแล้วมาว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอักษรสูงกันนั่นเอง แต่อักษรสูงนั้นเราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว ฉะนั้นเรื่อง topic ในวันนี้เราก็ยังเรียนเกี่ยวกับอักษรสูง แต่ว่าคือเรื่องอะไรนั้นอดใจรออีกนิดหนึ่งค่ะอ่าบางคนจำได้ว่า รหัสลับผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะหรือบทเพลงที่เราเรียนไตรยางก็คือผีเศรษฐีฝากขวดของฤาษีใส่ถุงให้ฉัน ใช่ไหมคะ ตามเนื้อเพลงแบบนี้เลย ใครที่สามารถจำรหัสลับและก็เนื้อเพลงได้ก็จะสามารถถอดเสียงของพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรสูงออกมาได้ ผีผาค่ะ ฝากฟอค่ะ ถุงค่ะ ถอถอค่ะ ข้าว หรือว่าขวดหรือว่าของก็ขอขอค่ะ สาร หรือว่าใส่ก็คือสอสอสอหรือว่าเศษอยู่นี่นะคะ ให้หอค่ะ ฉันสอค่ะอ่าไม่ว่าจะเรียนไม่ว่านักเรียนจะเลือกจำแบบไหนก็ตามนะคะ นักเรียนก็จะสามารถถอดรหัสเสียงจากคำเหล่านี้ได้นะคะ ครบนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวนะลูก มีสิบเอ็ดตัวใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากๆเลย so ลำดับต่อไปจะเข้าสู่บทเรียนของเราแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางใช่ไหมคะ ที่ผันได้ทั้งหมดห้าเสียง เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้อักษรสูงจะผันได้ทั้งหมดกี่เสียงนั่นเองไปนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่ารูปวรรณยุกต์จะมีอยู่ทั้งหมดสี่รูปนะคะ นั่นก็คือรูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวานะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์จะมีอยู่ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ เสียงสามัญเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานั่นเองค่ะ ในตารางนะคะ teacher ได้ใส่ พยัญชนะต้นของอักษรสูงไว้ให้นะคะ เพื่อนักเรียนจะสังเกตได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะช่วยให้นักเรียนจดจำได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะผันวรรณยุกต์เลยทุกครั้ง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 เลยนะคะ ที่รักขา นักเรียนต้องสังเกตพยัญชนะต้นค่ะ อย่างเช่นคำนี้ถอถุง นี่ไงคะ มาจากคำว่าถุงรหัสลับของเรานั่นเองนะคะ คำนี้คำว่าถอย ก่อนที่จะผันวรรณยุกต์ใครสามารถตอบวิชตุกติกได้บ้างว่าคำว่าถอยเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์อะไร เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะ ไปดูค่ะ เสียงสามัญจะผันไม่ได้ค่ะ เสียงเอกผันได้ เสียงโทผันได้ เสียงตรีผันไม่ได้ และเสียงจัตวาผันได้ค่ะอ่ะ ตอบคำถามของเจ้าตุ๊กติ๊กก่อน คำถามแรกคือ อักษรสูงสามารถผันได้กี่เสียง หนึ่ง สอง สาม เสียงเด็กคนนี้น่ารักจังเลย สามเสียงค่ะ ใช่แล้วค่ะ อักษรสูงสามารถผันได้ทั้งหมด สามเสียงนะคะ โดยมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะคะ ที่เชอบอกแล้วสอนแล้วก่อนหน้านี้ว่า พื้นเสียงจะเป็นคำที่ไม่มีอะไรอยู่ด้านบนเลย ไม่มีอะไรเห็นไหมด้านบนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเอง ฉะนั้นอักษรพื้นเสียงจะเป็นเสียงจัตวานะคะ รูปวรรณยุกต์เอกก็เสียงเอกค่ะ ตรงช่องตรงเสียงนะคะ รูปวรรณยุกต์โทก็เสียงโทค่ะ ตรงช่องวรรณยุกต์ก็ตรงเสียงวรรณยุกต์ค่ะ แบบนี้เรียกว่าผันตรงช่องตรงเสียงวรรณยุกต์นะคะ ผันได้ยังไง คำว่าถอย เสียงเอกถอย เสียงโทค่อย เสียงจัตวาถอย ถอยคนละก้าว ชิดกันกันไปหน่อย ช่วงนี้ social distance เว้นระยะห่างใช่ไหมคะค่อยให้คำที่ไพเราะอ่อนหวานอ่าโอเค ต่อไปนักเรียนผันวรรณยุกต์คำว่าผึ่ง Do you know ผึ่ง ผึ่งอะไรมะลิเอาเนื้อไปผึ่งแดดให้คุณแม่หน่อยสิคะ ก็คือเอาไปตากแดดนั่นเองนะคะ ก่อนจะผันเลยสังเกตอะไรก่อน พยัญชนะต้น ผึ่ง ผา ผี นี่ อยู่นี่นะคะ เสียงเอก ผึ่ง เสียงโท ผึ่ง เสียงจัตวา ผึ่ง นะคะ next คำต่อไปคำว่า เสือ คุณแม่พาฉันไปดูเสือที่สวนสัตว์ สังเกตพยัญชนะต้นคือสอเสือ มาจากคำว่าใส่ ฉะนั้นมันเป็นอักษรสูงผันได้ดังนี้เลยค่ะ เสือ เสื้อ เสือ นะคะ คุณตานั่งสานเสื่ออยู่ข้างหลังบ้าน ฉันชอบใส่เสื้อสีขาว ฉันเห็นเสือหลายตัวที่สวนสัตว์ใช่ไหมคะ โอ้ ทุกคำมีความหมายหมดเลยนะคะ เสือ เสื้อ เสือ โอเค next คำว่าเขียว สังเกตพยัญชนะต้นขอ ก็คือไข่นั่นเองนะคะ เขียว เสียงสามัญผันไม่ได้ค่ะ เสียงเอกเขียว เสียงโทเขี้ยว เสียงจัตวาเขียว ฉะนั้นพื้นพื้นเสียง sorry เป็นเสียงจัตวา พื้นเสียงไม่มีอะไรอยู่นะบนนะลูกโบเบนะคะ รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทค่ะ เขียว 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 เสียง ต่อไปค่ะ ฉวย ฉวยโอกาสนะคะ something like that ฉอ มาจากคำว่าฉัน ฉะนั้นเป็นอักษรสูง ผันไปเลยสามเสียง สามัญผันไม่ได้ ช่วย ช่วย ฉวย อ่า รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงจัตตาว้าว ไม่ต้องตกใจค่ะ เอฟเฟกต์เชื่อตุกติ๊กเอง next คำว่าฝ้ายนะคะ คุณพ่อซื้อเสื้อผ้าฝ้ายให้ฉัน ฝา มาจากคำว่าฝา อักษรสูงใช่ไหมคะ ก็ผันไปเลยสามเสียง เสียงสามัญ เสียงเอกฝ่าย ทั้งสองฝ่ายอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ฝ้าย เสื้อผ้าฝ้าย ฝาย ฝายเก็บน้ำนะคะ ฝ่าย ฝ้าย ฝาย นะคะ นักเรียนออกเสียงตามด้วยนะคะ เวลานักเรียนเรียนนะลูก เรียบร้อยแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ตัวอย่างที่เชลติ๊กพาผ่านวรรณยุกต์นะคะ ของอักษรสูง เมื่อนักเรียนจำรหัสลับของอักษรสูงได้และนักเรียนผันวรรณยุกต์ของอักษรสูงได้แล้วนักเรียนลองมาตอบคำถามที่เชลติ๊กสิคะว่ารูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นั้น คืออะไรจากคำที่กำหนดให้ หวย หวยหนึ่งสองสามสี่ห้า no no ไม่ต้องใบ้จ้ะให้ตอบรูปวรรณยุกต์ค่ะ รูปวรรณยุกต์ด้านบนไม่มีเลยค่ะ teacher ติ๊กฉะนั้นรูปวรรณยุกต์คือไม่มีรูป พยัญชนะต้นนี้เป็นอักษรสูงใช่ไหมคะหนูจำได้รูปวรรณยุกต์ไม่มี ฉะนั้นเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงจัตวาเก่งมาก ต่อไปคำว่าเสื่อม รูปวรรณยุกต์เอกค่ะ เสียงเอกตรงรูปตรงเสียง ต่อไปคำว่าผ้า อักษรสูง รูปวรรณยุกต์โทเสียงโท yeah ต่อไปข่าวพยัญชนะต้นมาจากคำว่าไข่ใช่ไหมคะลูก โอเค รูปวรรณยุกต์นี่ เอก เสียง เสียงเอกค่ะ ต่อไปคำว่าแถว มาจากคำว่าถุง ด้านบนโบเบไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นรูปวรรณยุกต์ไม่มีรูปค่ะ และเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงจัตวาค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคค่ะ ถ้าไม่ยากแล้วมาดูว่าทดสอบสามข้อว่าไม่ยากจริงหรือเปล่าคำที่มีอักษรสูงเป็นพยัญชนะต้น ในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์จัตวากอไก่ ตั๋ว ขอไข่ ผอม คอควาย ห้อย ให้เวลาคิดห้าวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลา เดี๋ยว teacher จะเฉลยคำตอบให้นะคะกอไก่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำข้อสอบดูแบบฝึกหัดนักเรียนดูกันนะคะ วิเคราะห์ดีๆนะคะ อักษรสูง พยัญชนะต้น เสียง เสียงนะจ๊ะ เสียง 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 จัตวาอ่า มาดูก่อน พยัญชนะต้นตอเต่า ไก่จิกเด็กตาย เป็นอักษรกลางเนาะ จบ นักเรียนค่ะที่นักเรียนตอบเมื่อกี้ผิดนะคะ แต่อย่าเพิ่งเสียใจไป พยัญชนะต้นไม่เป็นไปตามโจทย์เห็นไหมคะ โจทย์บอกว่าพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง แต่นี่เป็นกลางนะคะ ก็คือผิดตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ผิดเลยค่ะ แต่รูปจัตวาจริงเสียงจัตวาค่ะ อ่ะ ผิดเนาะต่อไป <coughs> sorry ต่อไปขอไข่คำว่าผอม สังเกตพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นอักษรสูง ผี อ้าว ผีจริงๆด้วยนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย ฉะนั้นเสียงจัตวาเนาะ ตามที่เราเรียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ ถูกค่ะผมคอควาย คอควายก็เป็นอักษรสูงเนาะนักเรียนนะ ใช่ไหมคะ รูปวรรณยุกต์โทเสียงโทนะคะ ไม่ได้เป็นไปตามโจทย์ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือขอไข่ถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไป คำที่มีอักษรสูงเป็นพยัญชนะต้นในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โท วิเคราะห์โจทย์อักษร ต้องสูงนะ แล้วไปดูที่พยัญชนะต้นนะคะ แล้วเขาทำถึงเสียง ไปดู choice กันนะ กอไก่เรื่องขอไข่ฟ้า คอควายผึ้ง teacher เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู teacher เฉลยนะคะ ว่าใช่คอควายหรือเปล่า ไปดูตั้งแต่กอไก่เลยนะคะ teacher จะพาวิเคราะห์ไปทีละอันเลยนะคะ ทีละคำเลย พยัญชนะต้น ผีฝากไข่ใส่ถุงให้ฉัน ไม่มีรอเรือนะ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่อักษรสูงใช่ไหมคะ ไม่มีรอเลย ฉะนั้นอันนี้เป็นอะไร งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกเป็นอักษรต่ำเนาะ รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโทนะคะ ต่อไป ฟ้า ผีฝากไข่ใส่ถุงให้ฉัน ไม่มี ไม่ใช่อักษรสูงอีก โบเบ เป็นอักษรต่ำ ส่วนรูปวรรณยุกต์นั้นเป็นรูปโทแต่เสียงตรีค่ะ คำสุดท้ายโอ้โห ขนาดนี้แล้วไม่ต้องให้ใบ้อะไร ไม่ต้องให้เฉลยอะไร ไม่ต้องอธิบายอะไรเลยใช่ไหมคะ ถูกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าข้อกอไก่ก็ผิด ขอไข่ก็ผิด ฉะนั้นอันนี้เลยค่ะ ถูกค่ะ ใช่ไหมคะอ้าวเมื่อกี้นักเรียนตอบขอควายใช่หรือเปล่า เด็กผู้ชายคนเมื่อกี้ ใช่ค่ะ เก่งมากเลย ถูกค่ะ เพราะมาจากคำว่าผีนะคะ เป็นอักษรสูงจ้า ผีใส่ถุงข้าวสารให้ฉัน รูปวรรณยุกต์โท เสียงโท เป๊ะโทค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป คำที่มีอักษรสูงเป็นพยัญชนะต้น ในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เอก สูง ต้น เสียงไปดูช้อยกันค่ะ กอไก่ เข่า ขอไข่ ต่อย คอควาย พี่ ดูพยัญชนะต้นก่อน ผีฝากไข่ อ้าว ที่ไข่นี่นะ ไข่จริงๆด้วย และนี่ก็รูปวรรณยุกต์เอก ฉะนั้นมันต้องเป็นเสียงเอกแน่นอนเลย โอ้ จบตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ก็คือกอไก่ถูกต้องค่ะ อ่ะ ทำไมขอไข่ถึงไม่ถูก ไก่จิกเด็กตาย นี่เป็นอักษรกลางนะคะ อืมรูปวรรณยุกต์เอก เสียงเอกก็ใช่ แต่ว่าโจทย์บอกว่าต้องสูงไง แต่นี่กลางก็เลยผิดนะคะนักเรียนค่ะ ต่อไป พอพาน พี่ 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 รหัสลับพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อพ่อ เป็นอักษรต่ำนะคะ รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโท ยาก ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ teacher ตุ๊กติ๊กนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนลองไปเปิดดูคลิปเก่าๆที่ teacher ทำไว้นะคะ ของไตรยางศ์นะคะ แล้วก็ลองฝึกวรรณยุกต์นะคะ และนักเรียนก็สามารถสอบถามกับ teacher เฟิร์นนะคะ teacher เจี๊ยบนะคะ หรือว่า teacher การได้นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ในรายวิชาใด ๆนะคะสำหรับวันนี้ในคลิปการสอนเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ teacher ตุ๊กติ๊กก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปการสอนในเรื่องของถัดไปนะคะ teacher ขอฝากด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ teacher มอบหมายให้เป็นการบ้านนะคะ ด้วยลายมือที่สวยงามงดงามนะคะ เส้นตรงหัวกลมเต็มบรรทัดนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันเปิดเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ Take care นะคะ บ๊ายบาย